สวัสดีค่ะเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านมา จ่ายตลาดซื้ออาหารรอบเย็นกันนะคะวันนี้ที่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะไปดูนะคะวันนี้ว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นไก่บ้านนะคะทุกคนนะคะ กิโลละ140 บาทเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่าจะได้อะไรนะคะ ไปเลยค่ะ นี่อะไรจ้ะ ตรงนี้มีแต่ลูกคอนะคะ ถาดละ10ถาดละ20นะทุกคน นะคะเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อ นะคะเพื่อน เป็นผักถูกเลยนะคะทุกคนกำละ10 บาทนะคะ มันจะเป็นคะน้ากำละ10เหรอคะ ผัก10 บาทนะคะทุกคน เราดูนะคะทุกคน
บายเฮีย
FC เรามาหากับข้าวเห็นแต่บักข้อนะคะ FC เนี่ยบักข้อ เนี่ยกับข้าวนะทุกคน ก็จะเป็นหมูยอเส้น เนี่ย คู่ละ60เอาหมูยอไปทอดแล้วก็ส้มตำ นะคะ เปลี่ยนอาหารนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินก่อนนะดูจะดูว่าได้อะไร ขาหมูแดงนะคะ เป็ดพะโล้นะคะ นี่ของหนู เขียดโอ้วันนี้ ไก่นะคะ เราดูก่อนว่าได้อะไร ผลไม้นะคะ ปลาทูนะคะปลาทู ดูก่อนนะคะ โอ้แม่กับข้าวไม่รู้ว่าจะได้กับข้าวอะไรเลยดูก่อนนะคะเพื่อนสิอันนี้คือบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ เนี่ยกับข้าวมีหมูนะคะ
ขอโทษที่ ผิดได้ใช่ไหม
อันนี้ปลาแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาหารนะคะทุกคน วันนี้หนึ่งมีส้มวัวด้วย สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้ก่อนนะคะ นะคะ หมูแดดเดียวถุงละ100นะถุงละ100ถุงละ150ผักนะคะทุกคน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะค่ะทุกคน หนูเห็ดเผาะอะไรขาวๆลูก เห็ดเผาะฝ้าย เผาะหนัง ชิมเห็ดดอกใหญ่ๆหรือเปล่าเพื่อน เนี่ยเห็ด หนึ่งถุง ถุงละ35 บาทนะคะ เดินหากับข้าวยังไม่ได้กับข้าวเลยนะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะได้อะไร ผักมากของเริ่มถูกแล้วนะคะ3 มัด 20 บาทคะน้านะคะทุกคน น้ำ3 มัด 20ลงแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไรนะคะ โอเค วันนี้เรามาเร็วนะคะวันนี้เรามาเร็วมาช่วง4 โมงนะคะ ก็ไม่เห็นกับข้าวอะไรนะคะ เนี่ย มีแต่กับข้าวอะไรแต่สำเร็จ รอบเย็นไม่ค่อยมีนะคะ รอบเย็นไม่ค่อยมีนะคะทุกคน อ่ะ ลูกชิ้นนะคะ เอาเลยยาย ไปนะคะทุกคน เป็นดอกกระเจียวมีปลา ขอนะคะทุกคน ปลาตัวเดียวยังไม่อิ่มหรอก ไก่ทอด นี่คือบรรยากาศตลาดเรายังไม่ได้อะไรไปกินเลยนะคะทุกคนนะ ก็ได้สี่เราจะหากับข้าวเราเดินหาอยู่ เราจำได้ว่ามีปู อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวเราจะหามะละกอไปตำแล้วก็ หมูยอไปทอดดีกว่า ไปเลยค่ะ ขอโทษเด้อขวางอ่ะ น้ำพริก หมูยอ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะได้อะไร <coughs> สลัด อยู่ในตู้เราอยู่นะทุกคน มีมะละกอ ละ10 บาท มีปูอยู่ในตู้แล้ว
มาส่ง
เห็ดโขกตัวนี้เห็ดหยังนี่ล่ะ
ไทยค่ะ
ไข่ถุงเท่าไหร่กันนี่
อันนี้ถุงละ100ค่ะนี่50จ้า
มะละกอนะทุกคนปลานิล ปลานิลหม้อใหญ่ พี่น้อง <laughs> ปลานิลหม้อใหญ่นะ ยายหนูหาอะไรไม่มีหนูไม่รู้จะกินอะไรละ โอเค ไปหมดเลยIFC มีเห็ดผึ้ง
ยืนยิ่งรีเรียบร้อยอะป่ามาพี่บ้านมาพี่บ้าน
อันนี้เห็ดอะไรคะเห็ดครก
จะทำเอาให้กิลิงหมด
เราก็เดินจนรอบตลาดแล้วนะคะส่วนใหญ่จะมีแต่ลูกค้อออกนะทุกคน เนี่ยมีแต่ของเปรี้ยวๆแบบย่อใจอย่างนั้นเลย หวานๆพวกนะ นี่นะ ค่ะในตลาดนะคะ ผักตูบก็เยอะเลยนะ เนี่ย ผักตูบนะทุกคน ไปเรามีมติแล้วว่าจะต้องกินส้มตำโอเค ซื้อส้มตำกันนะคะทุกคนเนาะ โอเค วันนี้เราจะเอาส้มตำค่ะทุกคน ก็มีปูแล้ว ให้น้ำปลาร้าได้ไหมพี่หรือว่าไม่ให้ไม่เป็นไรนะ
ให้ทุกถุงอยู่แล้วจ้ะ
เอาไปผสมกัน นะคะทุกคนส้มเอามะละกอสับมะละกอสับก็ลูกละ เอาใหญ่ๆหน่อยเส้นใหญ่ๆหน่อย เอาไปผสมมันด้วยสิ เอาป้าเอา2 ถุงค่ะ
ใส่น้ำปลาร้ารวมกันเลยไหมคะ
ใส่ไปเลยค่ะใส่ลงกันไปเลยค่ะ
กันเลยเนาะ
ตกลงได้ส้มได้มะละกอนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปเอา หมูยอนะคะ ตกลงเราเอาหมูยอนะเพื่อน เส้นละ60นี่คู่ละ60นี่ แล้วก็จะเอาแหนมไปด้วย เอาแหนมไปทอดกับส้มตำ
ไม่พอ
ค่ะ
คนเยอะ
หนูมีแหนมไหมลูกนี่ไง แหนมเท่าไหร่คะ45 60หนูมีชุด40ไหมลูก แหนม45เชื่อนะคะเพื่อน เอาแหนมอันหนึ่ง เอาลูกค่ะ เป็น105 บาทเนาะ60บวกแหนมเป็น105นะคะ สรุปแล้วเราได้กับข้าวแล้วนะคะทุกคนเราได้กับข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวบางทีอาแม่จะโอนใส่ได้ลูกเด้อแป๊บหนึ่งเด้ออาแม่ถ่ายงานแป๊บเดียวเป็นได้กับข้าวแล้วนะคะทุกคนได้กับข้าวแล้วก็ซื้อ แหนมแล้วก็ หมูยอส้มตำนะคะเมนูเย็นนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไปทำปูปลาร้าเพราะว่ามีปูอยู่แล้วก็เก็บบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจและก็ได้สาระ น่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ในที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหันษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ